มื้อนี้พามาเก็บเห็ดเฟียงอีก เห็ดเฟียงพอ เห็ดเฟียงเอาเอาอันแบบยัดเสื้อ นี่จ้ะก่อนเฟียงเอาก่อนเฟียงว่าง มื้อนี้แม่ซับมาหน้าดำหน้าเก็บเห็ดก่อนยานฝนตก จ้ะ คึมๆนะ เห็ดเฟียงกะ เห็ดเฟียงกะอัน ออกเรื่อยๆเดี๋ยวหนูเสียตัดให้ดอกอันนั้นแม่ตัดเพิ่งๆนี่จ้ะ นี่เพิ่นตัด อันนี้เอาเห็ดปวกเสียเห็ดปวกใส่มันมีปฏิกิริยาอย่าง อันนี้เห็ดเฟียงเดี๋ยวพาไปเบิ่งจ้ะ แม่เพิ่นตัดไปก่อนนี่
อันนี้มันมันสิบานแล้วเอาหลุดมัน
จ้ะเอารด ระวังไข่เดี๋ยวหนูถ้ามันอันเสียงเดี๋ยวหนูตัดเองตัดเอาตอนมันง่ายๆ ระวังว่างคู่ระวังนี่ล่ะ นี่จ้ะ ออกหลาย เก็บตั้งแต่ตั้งแต่มันออกมือมันออกมันก็ออกเรื่อยๆเลยจ้ะนี่ อันนี้จังสีกระแมนได้นี่นี่ นี่จังสีกระแมน นี่จ้ะอ้ายว่างเลี้ยงไว้จังสี แล้วซื้อเห็ด เสียเห็ดเฟียงเห็ดเฟียงมา ยัดจ้ายัดใส่อันนี้สูตรยัดใส่ มีวิธีการเฮ็ดอยู่ แต่ว่าเฟียงนี่ต้องเป็นเฟียงของปีกายนี่ เฟียงไหมเฮ็ดได้บ่ก็เฮ็ดได้คือกันแต่ว่าก็ต้องรอให้เฟียงมันอันนั้นก่อน ให้มันเน่าก่อนนี่จ้ะ สิออกสิ นี่ นี่ ออก ออกเรื่อยๆ นี่จ้าออกเรื่อยๆเลยนี่ ก็สิว่าเว้าเอาว่าโอ้ยเฮ็ดอีหยังก็คือสิเก็บคักเก็บแน่แท้ตั้งแต่มือมันออก ก็เก็บเรื่อยๆมาเรื่อยๆเลยจ้ะ เก็บเรื่อยๆมาเลย หมองนี้มันอยู่โฮมพร้อม เก็บเรื่อยๆตลอด จ้ะ จังสีมันก็ออกได้เวลาเก็บตรงเบิ้งนี่ข้างๆจังสีข้างๆจังสีก็ออกนี่จ้ะ แม่เพิ่นเก็บ เดี๋ยวจักหน่อยสิลงไปอัน โลกาเตรียมดำหน้าถ่ายบรรยากาศอันนี้เฮ็ดพี่เบียร์ดอกนะ ต้องเฮ็ดพี่เบียร์ออกก่อน ก็ไผเดี๋ยวมื้อใดว่างๆสิไปถ่ายให้เบิ่ง จ้ะอยู่แบบ พอเพียงปลูกทุกสิ่งทุกอย่างที่เจ้าของมักกิน ต้องเริ่มปลูกจากแนวเจ้าของมักกินก่อน ใส่สุแนวลงไปเลย ไอ้กำลังเก็บเป็ดอยู่
เอาเขาห้าง ตัวนี้เอาอยู่บ่หรือ ตัวนี้บานแล้วบ่เนาะ
เหมือนเอาตัวลุม
นี่ตัวนี้เนาะ
จ้ะ นี่แหละถ้าแมวอยากเออปานใช่แหละ เพิ่นก็สร้างหลายจ้าเฮ็ดก็ได้ออกก็บ่ทัน สิเอาไปให้เพิ่นอยู่ลางคนก็ใส่เงินไว้ เฮ็ดกินได้นี่บ่ได้เฮ็ดขายแต่ว่าเขาเจ้าก็อยากอยาก อยากซื้อน่ะนะอยากกินนำมันมีแต่ดอกใหญ่ๆมันแซ่บมันหวาน
มันแซ่บมันหวาน
ปกติก็แกงใส่ผักติ้วก็สิส้มๆจักหน่อยแซ่บ แต่ว่าแม่เรามักแกงใส่อัน
ผักใส่
ผักไส้ยอดผักไส้ ก็สิอันแน่ อยู่รวมเดี๋ยวหนูตัดเอาดอกแม่ไปตัดเอาผุดโลด เดี๋ยวหนูซ้ำอีกเที่ยนึง แม่เพิ่นตัดเอา เก็บเห็ดก่อน
เฮ็ดก่อนจังไปลูกกะทำนา
เก็บเห็ดแล้วโลกาดำนาแล้วมั้ย บ่ได้เอาหยังหดเด้อจ้าบางคนเพิ่นว่าเอาปุ๋ยใส่บ่คือดอกใหญ่แท้บ่ อยู่นำตลาดของเขาเจ้าคือดอกน้อยๆขาวๆเพราะว่าเอาจนนี่ก็บ่ฮู้คือกันแล้ว ก็บ่ได้เอาหยังใส่ อ้ายก็เอาเฟียงมาวางวางวางไว้มันมีคลิปให้เบิ่งอยู่จ้าลงคลิปลงคลิปวิธีเฮ็ด ให้เบิ่งอยู่ แล้วก็ถ่ายให้เบิ่งเที่ยนึงแล้วก็ตั้งแต่มือมันออก ก็ถ่ายมาเรื่อยๆก็เก็บมาเรื่อยๆแต่ว่าบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งซื่อๆมื้อนี้เลยเลยถ่ายให้เบิ่งอีกเที่ยนึงว่า มันยังออกคือเก่าอยู่เด้อเฮ็ดนั่น สิว่าเว้าเอาหวา นี่จ้ะ นี่อันสิมันก็สิเป็นดอกจังซี่นี่ ไข่มันก็ตุปูตุปีอยู่ มันก็สิออกจังซี่นี่ นี่มันก็สิออกจังซี่ดอกจังซี่แล้วนี่ มารู้ไม่รีจังซี่แล้วนี่
ให้ไหนเพิ่น
แล้วนี่
แม่เอาไปให้ดี
เพิ่นสร้างอีกบ่
สั่งแต่ผู้แล้ว
บ่
คันมียามใดเอาไปให้โลดมันว่า
เออแล้วมากินได้เอาแต่ดอกตูมเอาแต่ดอกมันสิบานเด้อ
เออเอาแต่มันบานสิ
บัดที่ แม่นแม่น
อันแต่สิแม่บ่ทันได้
แม่นแม่น เอาเดี๋ยวขึ้นมาจังเก็บอีก แม่เพิ่นเก็บเห็ด ปกติปกติสิเป็นบักอ้าย มื้อนี้แม่เรามาหน้า โดนโดนได้ถ่ายเที่ยหนึ่งอยู่กับหลาน อยู่กับหลานก็ไปวัด อยากพอเราต้องอยู่เฮียนไปเฮียน มื้อนี้มาดำนามาพ่อเฮ็ดให้เราเก็บเห็ดให้ บักอ้ายโจกโจกอยู่พุ่นเกียเป็ดเกียเกียเป็ดเกียไก่อยู่ ยำกึดๆเลยเด้อนี่จ้าผัดก็แซ่บ เนื้อได้ผัดก็แซ่บ เนี่ยมันถือกันกับแกงใส่ผักใส่นั่นแหล้วเอาเลยเด้อค่ะจ้าไปจังซี่ล่ะ แม่น
อันการแกงให้ปวก
คือจังแกงให้ปวกอีแม่วะ
เอาผักใส่ใส่
เอาผักใส่เอาหยอดผักใส่ใส่อย่าใส่หลายเด้อล่ะผู้บ่มักขมว่าผู้มักขมก็ใส่หลายก็ใส่หลายก็บ่ค่อยแซ่บแล้วพอดี จ้ะ พี่พี่ดอกนึงเอาดอกเดียวเด้อดอก หน่อไม้ออกบ่ตีหน่อไม้ก็ออกอยู่ มันนั้นมีเวลาเฮ็ดเอามัน หน้าฝนก็ออกเรื่อยๆเฮ็ดหน่อไม้ส้มไปกินอยู่จ้ะ ส่วนใหญ่เน้นกินจากของหั่นละ เดี๋ยวกินก็ขายแน่ทานแน่ ผู้ซื้อนำก็มีแต่ผู้เคยซื้อ
ทางท่านผู้มีบ่ลูก
มีอยู่จ้ะอยู่ข้างๆมันมีอยู่ อันนี้ก็ใส่ใบเบิดได้นี่ แต่ว่ามันนั่นออกเพราะว่าใส่รุ่น มันสิพา สวนมะนาว บรรยากาศก็จะประมาณนี้ เห็นอยู่บ่ อืม ยุงหลาย อยู่อัน อยู่มองพูนนี่มองอันแสลง
ตัวนี้บ่ได้เอาบ่ลูก
มองแสลงอัน
เนี่ย เป็นดอกอะบ่ทันเป็น
บัวขึ้นมาสักก่อน อยู่มองแสลงขาวๆผุนจ่าบ่ได้ไหนไปเบิ่งอยู่ แต่ว่ามองหันไม่ค่อยออกปานใดดอก มาสู่มองนี่มองอยู่ในโฮมนี่มันออกดี มันซุ่ม จ้ะวางเลี้ยงเลี้ยงไว้จังซี่แหละ เอาเสียมาใส่ซอยมาแหน่จังหน่อย อยู่ร้านการเกษตรมีเบิดจ้ะขาย มันนั่นเบิดบ่ โอ้ ยังมีอีกบ่เดี๋ยวนี้
เออมันหมุนด้วย
โอ้
มันบานด้วย
บานแล้ว
แล้วเขามันดอกขาวๆสิเป็น เป็นไข่เป็นไข่
อืมอยู่ตลาดของเขาเจ้าดอกขาวๆอันนี้ผัดดอกดำดำ
อืม
พุ่นไปพุ่น
นี่อย่างนี้
อิหยัง
ดอกมันบ่
บ่
ดอกมันลูกขามันอันเนี้ยตัด
มันเป็นตูม
โอ้
ตูมมุรุมะละอยู่ พี่พี่เอาออกไปนี่ได้นี่ มันบ่ออกดอกหมอง
ใช่คือกันละบ่
ใส่อยู่แต่ว่ามันมันนั่นออก นั่น เห็นอยู่บ่ อยู่ใต้ลุ่มมัน นี่ดำปื้อๆอยู่นะ
โอ้โอ้
เอา เอารูดออก
เออมันอันลอย
เอาให้เพิ่นเบิ่งแหน่เท่าใดเดี๋ยวให้เพิ่นเบิ่งก่อน ยาวแล้วคลิปนี่จ้า นี่ล่ะเบิ่งเอาหน้าให้เพิ่นเบิ่งแหน่นี่เด้เพิ่นนี่ไงซับเป็นหน้าเออจ้าแค่นี้ละ ให้เพิ่นเก็บเบิ่งก่อนต่อก่อนยาวแล้วสิไปเฝ้าเก็บเฝ้าไปอันนั้นก่อนจ้า เฝ้าเก็บเฝ้าไปอันโลกาก่อนมันกำลังขึ้นมาแล้วแค่นี้เด้อจ้าพอกันคลิปใหม่